ธรรมะท่านก็ได้กล่าวไปหมดแล้ว ไม่ว่าทางสองฝั่งสามฝั่งอะไรก็แล้วแต่ <laughs> ได้กล่าวทั้งอุปมาทั้งอุปไมยโอ้ย ทั้งหมดละเอียดละออหมดแล้วเจ้าค่ะ <coughs> ท่านบอกว่า <coughs> ถ้ายัง <coughs> ถ้าไม่รู้จึงรู้ต่อไป ท่านก็บอกอย่างนี้ ถ้ารู้แล้วก็ไม่รู้ต่อไป <laughs> ก็เมื่อรู้แล้วอย่างเงี้ยเห็นปะ ก็ธรรมะเราจะอุปมาอุปไมยว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันรู้เนี่ยมันไม่มีเราไปรู้ มันไม่ได้มีเราไปรู้เลยนะมันโลกใบเนี้ย แต่เราคิดว่าเรารู้เห็นไหมคะ เราคิดว่าเรารู้เดี๋ยวอุปมาอุปไมยนิดหนึ่งว่าเนี่ย คนเกิดมาบนโลกใบเนี้ยมันคิดว่ามีผู้หญิงแล้วก็มีผู้ชายเห็นไหมคะ มันคิดเลยนะมีผู้หญิงมีผู้ชาย เห็นไหม เพราะมันเพราะมันให้ค่าว่าพี่มีผู้หญิงผู้ชาย ทำไมมันถึงให้ค่า ก็เพราะว่าพ่อแม่พี่น้องเราบอกว่าเนี่ย มีผู้หญิงผู้ชายนะ เห็นไหม พอมีผู้หญิงผู้ชายแล้วเราก็ยึดในผู้หญิงผู้ชายเห็นไหมว่าเนี่ยตัวเราเป็นผู้หญิงนะตอนเนี้ยหญิงเป็นผู้หญิงนะเชื่อมั่นเลยว่าเป็นผู้หญิงแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์พันเปอร์เซ็นต์มันว่ามีผู้หญิงเป็นผู้หญิง อ่าแล้วพี่ใหญ่ก็เป็นผู้ชายเห็นไหมคะมันก็เชื่อของมันเป็นอย่างนี้ ทำไมมันถึงเชื่อ เพราะมันไปหลง เพราะมันไปหลงว่าเนี่ยมันไม่รู้ไงตั้งแต่แรกอะว่าเป็นเราว่าเป็นของเขาเห็นไหมคะมีเราแล้วก็มีเขาทั้งสองฝั่ง เห็นไหมมันก็เชื่ออีกว่ามีเราก็มีเขาเห็นไหมพอเราอย่างลงไปดีๆสิอ่ะอย่างไปผู้หญิงผู้ชายเนี่ยมันมีอยู่จริงไหม อย่างลงไป เห็นไหมมันจะเห็นได้เลยว่าทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายมันไม่ได้มีอยู่บนโลก ถ้าเห็นความคิดแล้วนะคะว่ามันไม่ได้มีอยู่บนโลกใบนี้เลย อย่างที่ท่านได้ยึดหรือว่าได้แบบแบกได้หามาว่ามันเป็นผู้หญิงผู้ชายจริงๆแต่มันเป็นเพียงนามสมมติว่าเนี่ยผู้หญิงผู้ชายนะ แล้วก็มันก็เข้าใจแล้วมันก็วางด้วยตัวของมันแล้วเห็นปะ อย่างลงไปว่าผู้หญิงผู้ชายมีไหม มันก็ไม่มี มันมีแต่ความคิดเห็นไหมว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายอย่างลงไปอีกว่าผู้หญิงผู้ชายมีไหมมันก็ไม่มีเห็นไหมคะ อย่างลงไปอีกความไม่มีมันก็ไม่มีเห็นไหมคะมันว่าง ทำไมท่านถึงชี้จุดอยู่อย่างนี้อยู่ตลอดเวลา เพราะอะไรก็นี่ไงเพราะเธอยังเล่นกับความคิดอยู่เห็นไหม จริงๆมันเป็นสุญญตาธาตุมันเป็นทุกสิ่งทุกอย่างมันว่างอยู่อย่างนั้น นิพพานธาตุอะไรก็แล้วแต่ที่ท่านได้กล่าวมา มันไม่มี แต่ถ้า เราเชื่อท่านว่ามันไม่มีอ่ะอย่างเงี้ยเราก็จะไม่ต้องเหนื่อยว่าอันนี้ฝั่งนั้นอันนั้นฝั่งนี้เห็นไหมคะ ท่านบอกว่าไม่มีก็คือจบแต่ในความคิดของของเราเนี่ยว่ามันมีอยู่เห็นไหมคะยังไม่พอนะยังไม่พอมันยังไปตามหาอีก อ่ะมันยังปรุงไปอีกว่า อืมอุปมาอีกนิดนึงนะว่า เราเป็นผู้หญิงมันจะต้องมีแฟนนะมันว่าเห็นไหม มันก็เข้าใจอีกว่ามันจะต้องมีแฟนอย่างนั้นมันจะต้องมีแฟนอย่างนี้เห็นไหมอันนี้อุปมาอุปไมยนะเออก็ยกตัวอย่างอย่างสมมติว่าเนี่ย ปฏิบัติธรรมมันปฏิบัติธรรมเนี่ยมันจะมีมันจะต้องมีอันนั้นอันนี้นะปริยัติปฏิบัติอะไรก็แล้วแต่ที่มันได้กล่าวเข้ามาน่ะเห็นไหม เนี่ยแหละมันเป็นความคิด ถูกไหม เราลองลบอย่างที่เรา ได้เห็นว่าเนี่ย อันนี้จะต้องปฏิบัตินะอันนั้นก็จะต้องไปปฏิบัติอันนั้นก็จะต้องไปปฏิบัตินะลองลบสิที่เราตั้งขึ้นมาเองเนี่ยมันมีอะไรอยู่จริงไหมเห็นไหมคะท่านถึงบอกว่า เวลาแสดงธรรมะ ก็แสดงในสิ่งที่ไม่มีออกมาเห็นปะพอแสดงในสิ่งที่ไม่มีออกมาเนี่ย มันก็รับไม่ได้ <laughs> มันรับไม่ได้จริงๆไอ้คนพวกนี้จริงๆ แถมมัน แถมมันยังมาประมาทพ่อแม่ครูบาอาจารย์โดยไม่รู้ตัวอีกนะจริงๆแล้วมันยังบอกว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์องค์นี้นะมันว่า ถึงไหนหรือยังเห็นไหมเนี่ยถึงโสดาบันหรือเปล่ามันว่าโอ้โห อย่า มันพูดอย่างนี้เห็นไหมนะความคิดอะ ความคิดมันปรุงแต่งอยู่นั่นนะเห็นไหมอะมันก็ไม่เห็นเพราะอะไรเพราะมันยังเล่นกับความคิดอยู่เห็นไหม อ่า จะรู้แค่ไหนจะอะไรแค่ไหนธรรมะเนี่ยจะรู้มากเท่าไหร่อะไรก็แล้วแต่สุดท้ายเห็นอยู่อย่างเดียวก็คือความคิดปรุงแต่งเนี่ยเนี่ยพูดอยู่เนี่ยมันเป็นความคิดปรุงแต่ง ไม่ใช่เรา เห็นไหม เห็นนะไม่ใช่นึกว่าไม่ใช่คิดว่าเนี่ยมันเห็นนะเนี่ยฉันก็เห็นนะมันไม่ใช่ของเรานะมันไม่ใช่อันนั้นอันนี้ของเราเนี่ยเป็นความคิด แต่ไอ้ที่ว่ามันเห็นขึ้นมาเนี่ยโดยที่ไม่เราเห็นแต่มันเห็นโดยจิตน่ะ เห็นแล้วมันก็วางมันก็ว่าง มันไม่มีเราอ่ะเห็นได้ไหมถ้าเห็นได้คุณจะไม่ต้องไปกล่าวโทษใครหรือว่าไปตามหาว่า คนนั้นพูดผิดคนนี้พูดถูกอย่างเงี้ยไม่มี สิ่งที่คุณทำตอนนี้ก็คือความคิดอยู่เห็นให้ได้เหนื่อยไหม <laughs> เหนื่อยไหมเล่นกับความคิดน่ะเหนื่อยหรือเปล่า ถ้าเหนื่อยแล้วหันมาดูตัวเองหันหัวมาหัวเรือน่ะหันมาหาตัวเองว่าตัวเองนี่ต้องการอะไรกำลังพูดอะไรอยู่กำลังปรามาสพ่อแม่ครูบาอาจารย์องค์ไหนอยู่ เห็นให้ได้นะ นักปฏิบัติธรรมเนี่ยเขาจะเห็นตัวเอง เขาไม่เคยเห็นคนอื่นเพราะว่าถ้าเขาเห็นตัวเองคนอื่นจะไม่สำคัญนะปฏิบัติทิ้ง ละ ปล่อยวาง ไม่ใช่ว่าปฏิบัติเพื่อจะเอาแต่ถ้าเกิดว่าปฏิบัติเพื่อจะเอาเนี่ยมันก็เป็นอย่างที่คุณคิดน่ะอันนั้นก็ไม่ใช่อันนี้ก็ไม่ใช่เล่นกับความคิดอยู่ตลอดเวลาเห็นให้ได้รู้ให้ได้เรื่องของตัวเองเนี่ยท่านก็ย้ำอยู่อย่างเงี้ยถ้าเห็นไม่ได้มันก็จะมีหลายฝั่งอยู่นั่นแหละอ่ะฝั่งนั้นก็ดำฝั่งนี้ก็ขาวฝั่งนี้ก็ผู้หญิงฝั่งนี้ก็ผู้ชายเห็นไหมมันมีอยู่หลายฝั่งจริงๆมันไม่ได้มีฝั่งเลยเห็นไหมคะมันอันเดียวกันเสมอกันหมดเลยความคิดน่ะอ่าหรือว่าความคิดปรุงแต่งที่มันผุดขึ้นมามันผุดของมันเองเห็นไหมคะแล้วจิตมันก็รู้ของมันเองแล้วมันก็ว่างโล่งโปร่งเบาสบายด้วยตัวของมันเองเห็นไหมคะเห็นให้ได้ท่านก็กล่าวไปอย่างนี้เห็นไหมคะ ทำไมท่านถึงพูดอยู่แบบนี้ตลอดเวลาทำไมท่านอุปมาอุปไมยหลายสิ่งหลายอย่าง ก็เพราะเพื่อจิตที่มันโง่อยู่เขาอยู่เห็นไหมมันหาความคิดอยู่ในนั้นอ่ะมันหาทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะได้คำตอบจากใจมันคิดเอาไว้เห็นไหมคะ นะมันก็เป็นความคิดผุดขึ้นมาอีกแล้วเห็นไหมล่ะ ท่านชี้อยู่แค่เนี้ยธรรมะ ใบไม้ใบเดียว เห็นให้ด้วยว่าใบไม้ใบเดียวในใบไม้มันมีอะไรบ้าง มันมีเส้นกี่เส้นรู้ให้ได้ เออก็นั่นหมายถึงว่ารู้ตัวเองให้ได้ว่ามันคิดอะไรอยู่เห็นไหม ท่านถึงบอกว่าเวลาท่านพูดธรรมะเนี่ยโอ้ยท่านควักหัวใจ มาให้เราเห็นเห็นไหมคะ ควักหัวใจนั้นไม่ได้มีหัวใจ อย่างลงให้ดีนะที่ท่านพูดเนี่ยท่านพูดเนี่ยอย่างลงให้ได้ไม่ใช่ไปคิดตามนะ ถ้าคิดตามนั่นแหละเอาความคิดไปเล่นของตัวเองเห็นนะเอาความคิดตัวเองไปเล่นนะเห็นไหมคะท่านพูดให้เห็น ก็นั่นก็หมายถึงว่าท่านพูดเสร็จปุ๊บตัวเรานี่ไม่ต้องไปทำอะไรเลยมันรู้ของมันเองแล้วมันก็วางของมันเองแล้วมันก็ว่างของมันเองเพราะเราไม่ใช่เราแต่มันมีแค่ธาตุขันธ์อยู่แบบนี้เนี่ยเนี่ยมันถูกธาตุขันธ์ของเรามันแค่อยู่สองอย่างมันสุขกับมันทุกข์เพราะอะไรมันปวดเดี๋ยวมันก็หายปวดมันก็สุขพอมันปวดมันก็ทุกข์ของมันอยู่อย่างนี้เห็นให้ได้ มันไม่ใช่เราเนี่ยธรรมะมันเหลืออยู่เท่านี้ถ้าเห็นเท่านี้มันก็จบจากความเป็นเรา เห็นไหม เดี๋ยวจะอุปมาอุปไมยอีกนิดหนึ่งอย่างสมมติว่าบ้านหลังเนี้ยมีอยู่สามสี่คน นะมีอยู่สามคน อ่าอีกคนนึงก็บอกว่าเนี่ยบ้านหลังนี้นะ อ่ะไอ้ในกอมันก็บ้านหลังนี้มีอยู่ประมาณสิบคน ไอ้ในขอมันก็บอกว่าบ้านหลังนี้นะมันมีอยู่ห้าคน เนี่ยนี่ไอ้ในขอมันก็ บอกว่าบ้านหลังนี้มีอยู่สามคนเห็นไหมจริงๆบ้านหลังนี้มันไม่มีคนเข้าใจไหมคะเออมันไม่มีสักคนแม้อยู่ในบ้านหลังนั้นอ่ะ เห็นไหมมันก็คิดปรุงแต่งอยู่นั่นน่ะมันก็เล่นกับความคิดอยู่นั่นน่ะแต่มันรู้ไม่ได้เห็นไหมคะมันคิดว่าอุ้ยบ้านหลังนี้ต้องสิบคนนะอ่ะคนที่หนึ่งคนที่สองก็บ้านหลังนี้เท่านี้นะคนที่สามก็บ้านหลังนี้มันเท่านี้นะเห็นไหม มันมันเล่นอยู่อย่างนั้นแต่มันไม่เห็นว่ามันเล่นอยู่ ยังไม่พอนะมันไปตามถึงบ้านเขาอีก <laughs> อ่ะมันมาถึงหน้าหมู่บ้านเขาอีกไปเคาะก๊อกก๊อกพี่พี่ครับมันว่า บ้านหลังนี้มีกี่คนเห็นไหม อุ้ยมันเล่นกับความคิดมันแบกอยู่ตลอดเวลาท่านถึงบอกว่าพูดอะไรออกมาในเห็นให้ได้นั่นน่ะคือจิตตสังขารความคิดปรุงแต่งเห็นให้ได้ไม่ใช่เราอ่ามันก็จบ พอมันจบแล้วเนี่ยแล้วเราจะไปต้องทำอะไรกับอะไรอีกล่ะมันไม่มีอะไรให้เราทำ เห็นไหมคะเรื่องของเรารู้ให้ได้ว่ามันไม่มีอะไร พอมันไม่มีอะไรเรื่องของคนอื่นยิ่งไม่ต้องพูดถึงมันเห็นอยู่แล้ว ไม่ได้เกี่ยวกับเราเลยเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ นักปฏิบัติธรรมเนี่ยปฏิบัติเพื่อละไม่ใช่แบบปฏิบัติเพื่อที่จะแบบจู้จี้จุกจิกกับคนนั้นพูดไม่ดีคนนั้นพูดโอ้ยพูดไม่ถูกใจมันว่า มันตามถึงหน้าบ้านเขาเห็นไหมคะมันทุกข์ ท่านก็ได้กล่าวไปอีกว่าสิ่งที่ผ่านมาเนี่ยทุกข์ยังไม่พอหรอจริงๆแล้วสิ่งที่ผ่านมามันไม่มีอะไรทุกข์แต่มันคิดว่ามันทุกข์แต่มันคิดว่ามันยังมีความทุกข์ความสุขความเดือดร้อนใจอยู่อะไรก็แล้วแต่ที่มันคิดขึ้นมาผุดขึ้นมาน่ะมันคิดอยู่ตลอดเวลาเตะทิ้งให้ได้พวกนั้นนะ <laughs> เตะมันทิ้งเลยจริงๆ ถ้าเตะทิ้งนะมันจะไม่มีอะไร ทั้งฝั่งดำฝั่งขาวฝั่งอะไรก็แล้วแต่ที่เราคิดขึ้นมาเนี่ยที่เราพูดขึ้นมาที่เราแบกขึ้นมาที่เรารู้ขึ้นมาเนี่ย จะอ่านธรรมะกี่เล่มกี่เล่มก็ต้องเตะให้เลยมันไม่มีเห็นไหม เพราะสุดท้ายทุกสิ่งทุกอย่างที่เราผ่านมามันเราไม่ได้ผ่าน เห็นไหมมันไม่มีเราผ่านมา ไม่มีเราไม่มีเราผ่านไปมันไม่มีเห็นไหมคะรับไม่ได้ด้วยนะพูดเนี่ยถ้ารับไม่ได้โง่ตายหาแล้วบอกให้เพราะอะไรเพราะจิตต่อสังขารมันยังครอบเราอยู่เห็นไหมคะแต่ถ้าเกิดว่าได้ยินแล้วเนี่ยมันก็วางของมันเนี่ยเนี่ยใครจะพูดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยธรรมะจริงๆแล้วมันวางเลยมันไม่เอามาใส่ใจจริงๆมันวางด้วยตัวของมัน เห็นไหม ท่านถึงบอกว่าจิตที่ฉลาดแล้วเนี่ยผู้ฉลาดแล้วเนี่ยเขาจะรู้แล้วเขาจะวางนั่นก็คือไม่มีเราไปรู้แต่จิตมันรู้ด้วยของมันเองเห็นไหม ใจเป็นประธานใจเป็นใหญ่ที่ท่านว่าเนี่ยสำเร็จโดยจิตเนี่ยเห็นไหมคะมันเป็นอย่างนี้แต่จิตไอ้ที่มันยังปรุงต่อที่หาความไม่นี่ ความไม่พอใจความอะไรก็แล้วแต่ที่มันตั้งไว้เนี่ย คนนี้จะต้องพูดให้มันได้อย่างใจมันนะคนนี้จะต้องพูดให้ถูกใจที่มันคาดหวังเอาไว้เนี่ยพอมันเขาพูดไม่ถูกใจมันเอาแล้วโอ้ยเห็นไหม มันหาคำตอบเพื่อที่จะได้คำตอบได้อย่างใจมันนะอันนั้นจิตที่ยังโง่อยู่ท่านให้เตะทิ้งตรงนั้น <laughs> จริงๆแล้วการเตะทิ้งการไปการมาที่ได้พูดกล่าวมาทั้งหมดเนี่ยมันไม่มี แต่ทำไมถึงมาพูดเอาสมมุติมาพูดต้องเอาสมมุติมาพูดเพื่อที่จะให้คนที่มันยังโง่เขลานี่ฟัง มันโง่แต่มันบอกว่ามันฉลาดมันว่า พูดอย่างนี้นะมันพูดด้วยนะ มันโง่เห็นไหมแต่จริงๆแล้วการโง่เนี่ยมันไม่ได้มีใครโง่เห็นไหมคะมันแค่สมมติ จิตมันก็ไม่มีอะไรเข้าเข้าใจอะไรทั้งนั้นน่ะ พูดก็ไม่มีฟังก็ไม่มีรับได้หรือเปล่าเนี่ยรับไม่ได้ก็คิดต่อถ้าคิดต่อแล้วก็ทุกข์ต่อ จริงๆฟังธรรมะไม่มีเราฟัง ไม่มีเลยยังไงมองได้ดีไม่มีเราฟังนะ ถ้ามีเราฟังพอพูดเสร็จปุ๊บเนี่ยหูมันได้ยินเสียงเนี่ยใครบังคับ มันได้ยินเองถูกไหม แล้วมันก็รู้เองถูกไหม แล้วมีเราตรงไหนถามจริงๆไปฟังอ่ะมีเราตรงไหน อย่างลงไปเราตรงไหน มันไม่มีเราเห็นไหมคะ ถ้ารู้ว่าอย่างเงี้ยมันไม่มีเรามันก็จบกิจจากความเป็นเรา มันจบทุกสิ่งทุกอย่างที่เราจะไปเข้ายุ่งวุ่นวายตรงนั้นไม่มี จะมีธาตุอยู่อย่างนั้นสุขกับทุกข์อยู่อย่างนั้นของของมัน ลบออกด้วยสุขกับทุกข์อ่ะมันก็ไม่มีธาตุสุขทุกข์อีกเหมือนกันเห็นไหม มันก็ตั้งอยู่บนความว่างอยู่อย่างนั้นอ่ะพอตั้งอยู่บนความว่างเสร็จปุ๊บมันมีอะไรจะไปทำอะไรกับบนว่างๆได้ เดี๋ยวจะบอกอีกรอบนึง <laughs> มีคนบอกว่าเราไปสร้างความว่างมันว่า มันจะบ้าหรือเปล่าใครจะไปสร้างความว่างขึ้นได้อะ แม้กระทั่งคิดยังไม่กล้าคิดเลยสร้างความว่างมันคิดได้เลยเหรอสร้างได้ด้วยเหรอเห็นไหมมันพูดโอ้โหมันพูดแบบหืมเห็นไหมนะความคิดอยู่อะ ความคิดปรุงแต่งอะเห็นไหมเห็นได้ไหมนะคิดอยู่ตรงนั้นเห็นได้ไหมนะ มันไม่มีใครไปสร้างความว่างได้บอกได้เลยนะไม่มีบนโลกใบนี้ มันไม่มีไอ้ที่คิดอยู่น่ะปรุงอยู่อะความคิดปรุงแต่ง มันผุดขึ้นมาให้เรารู้ว่าเนี่ย ความคิดนะเนี่ยพอเห็นความคิดเนี่ย แล้วมันมีอะไรไปทำอะไรกับอะไรไม่มีเห็นปะทุกสิ่งทุกอย่างพระอาจารย์ท่านได้สอนไว้หมดแล้ว ท่านพูดจนแบบโอ้โหไม่รู้จะเอาความ คำไหนมาพูดว่า พูดละเอียดมากจนฟังไม่ได้จนรับไม่ได้เอาคิดง่ายๆ ทำไมมันถึงรับไม่ได้เพราะมันเล่นกับความคิดอยู่แต่จริงๆเนี่ยที่ท่านพูดเนี่ยผู้ฟังมันไม่มีผู้พูดมันไม่มีมันก็จบกิจจากผู้ฟังผู้พูด เห็นไหมมันก็ว่างโล่งโปร่งเบาสบาย แล้วมันก็ว่างด้วยตัวของมันนะเห็นไหมท่านก็พูดอยู่แค่เนี้ย เพราะธรรมะมันไม่มีตัวไม่มีตน มันไม่มีใครมันไม่มีเขามันไม่มีเรา เห็นไหมคะพอมันไม่มีเสร็จปุ๊บบนโลกใบนี้มันก็ว่างเปล่าหมดเลยมันก็ใส บริสุทธิ์ผุดผ่องอยู่แบบเนี้ยธรรมะมันพูดได้อยู่เงี้ย มันพูดได้แค่นี้เข้าใจก็เข้าใจแค่นี้จิตมันเข้าใจอ่ะ เสร็จทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ว่างหมดเลยอ่ะ ลบทุกสิ่งทุกอย่างที่พูดมาเนี่ยตั้งแต่ต้นยันจบนี่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยในห้องเนี่ยลบไม่หมด มีอะไรไปคิดต่อได้อ่ะลองดู มีความคิดไหมมันก็ไม่มีเห็นไหมคะ พอมันไม่มีนะมันก็จบเนี่ยธรรมะเหลือแค่เนี้ยเดี๋ยวความไม่มี มันมีอยู่แค่เนี้ยมันมีอยู่เท่าเนี้ยอย่างลงไปอีกความมีความไม่มีมันก็ไม่มีเห็นไหมคะ คนส่วนใหญ่ฟังไม่ได้หรอกเรื่องของตัวเองอะ เพราะมันยังมีตัวติดมีตัวตนอยู่แต่ถ้าคนที่ฟังได้เรื่องตัวเองเนี่ยนั่นแหละมันหมด หมดจากความเป็นตัวตน หมดจากว่าเราฟัง หมดจากว่าเราได้ยิน หมดจากทุกสิ่งทุกอย่างทั้งอายตนะทั้งหกทั้งเจ็ดทั้งแปดทั้งเก้าเนี่ย ที่พูดออกมาเนี่ยมันหมดมันไม่ใช่เรา มันออกแล้วมันก็เข้ามันเข้าแล้วมันก็ออกอยู่แบบเนี้ยเป็นของของมันอยู่งั้นอะแต่พออย่างลงไปแล้วความเข้าความออกก็ไม่มีเห็นไหมคะอุ้ยธรรมะนี่มันละเอียดจริงๆลึกซึ้งเห็นไหมเรานี่อุ้ยปรารถนาเลยนะ ไม่เกิดอีกชาติเนี่ยมันจะเกิดมาทำไมไร้สาระมากเลย เกิดมาก็ไม่มีอะไรเป็นแก่นสารนะโอ๊ยอย่างเงี้ย รู้ธรรมะอย่างเงี้ยโอ้ยเห็นแต่ความว่างเนี่ยนะ อันนั้นแหละพอเรารู้ธรรมะเนี่ยอย่างเงี้ยเราก็ไปบอกพ่อบอกแม่ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย บอกให้คนข้างๆเขาได้รู้เหมือนเราเห็นไหม ที่พูดมาทั้งหมดทั้งมวลไม่ได้มีนะคะเอาสมมติมาพูดสมมติก็ไม่มีอะไรก็ไม่มี ให้จบด้วยความว่าไม่มีอย่างลงไปความไม่มีก็ไม่มี มันว่างอยู่งั้นไม่รู้จะเอาอะไรมาพูด เพราะธรรมะมาเพราะธรรมะมันจบอย่างนี้มันมาอย่างนี้ตรงกลางก็อย่างนี้ไม่กลางก็อย่างนี้ <laughs> ต้นปลายสาเหตุมันว่าง <laughs> เออนั่นแหละ สุดท้ายเนี่ย เราก็ช่วยกันเผยแผ่ศาสนาออกไปเยอะๆธรรมะที่ท่านได้กล่าวเอาไว้เนี่ย ทั้งหมดทั้งมวลที่ท่านได้กล่าวมาหลายๆปีเนี่ยที่มีอยู่ใน YouTube เนี่ยฟังให้ได้ดูให้ได้เกิดมาชาติเนี่ยตั้งสัจจะกับตัวเองเลยว่าจะฟังให้ได้ จะฟังอย่างเดียวจะรู้อย่างเดียวจะรู้มันอย่างเดียวท่านกล่าวไว้แบบนี้รู้มันอย่างเดียวเลยมันจะเกิดหรือไม่เกิดแล้วแต่บนจิตใจหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เรา ให้ค่าให้ราคามันรู้มันอย่างเดียว เห็นมันอย่างเดียวจะทุกข์เป็นครั้งสุดท้าย จะช่วยพระอาจารย์ท่านแบบเผยแผ่ศาสนาต่อไปเป็นครั้งสุดท้าย จะทำแบบนี้เป็นครั้งสุดท้ายตื่นขึ้นมาก็จะให้รู้เลยว่ามันไม่ใช่เราตื่นมันไม่มีเราเป็นเป็นอะไรกับใครในความรู้สึกตรงนั้นมันไม่มีรู้ให้ได้เห็นให้ได้อย่างดงให้ได้ด้วย เผยแผ่ศาสนาให้ได้ ตั้งสัจจะให้ได้ถ้าไม่ตั้งสัจจะมันไปไม่ได้จริงๆ ไม่ตั้งไว้มันจะไปยังไงอ่ะ <laughs> มันยังไปยังไงงงเหมือนกันงงมากเลยเนี่ยมันต้องตั้งถึงจะไปได้อย่างเช่นว่าเราจะไปซื้อข้าวเนี่ยมันก็ต้องตั้งเนี่ยไปซื้อข้าวมันถึงไปถึงข้าว เห็นไหม ถ้าเมื่อเราไม่ได้ ตั้งว่าจะไปซื้อข้าวมันก็ไปไม่ได้เห็นไหมมันต้องตั้งให้ถึงที่สุดเลยเกิดมาแล้วเนี่ย เห็นไหม ตั้งไปเลยชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายมันเบื่อมันหน่าย เห็นไหมมันต้องมาถกเถียงกันด้วยธรรมไอ้คนนั้นถูกคนนี้ผิดเห็นไหมจริงๆมันไม่มีใครผิดไม่มีใครถูก แต่มันเห็นไม่ได้ว่ามันคิดมันก็เลยเป็นแบบนั้นนั่นแหละ ถ้าเมื่อไหร่มันเห็นมันได้โอ้ยหัวโขกกำแพงเนี่ยเลือดไหลก็ไม่ใช่เรา <laughs> แต่อย่าไปทำนะ <laughs> เห็นไหมอ่านั่นแหละสุดท้ายธรรมะก็ขอฝากไว้นะว่าแชร์ให้ด้วย แชร์ไปด้วย เพราะธรรมะที่ลงไว้น่ะแล้วก็แชร์ออกไปคนที่เขารอแบบเขาทุกข์เขารออยู่มีเยอะนะจริงๆมีเยอะมากๆเลยอ่ะเห็นคนคนหนึ่งเนี่ย พ้นทุกข์เนี่ยเห็นคนคนหนึ่งตื่นรู้เธอตื่นรู้หรือยังตื่นรู้แล้วอุ้ยได้ยินคำนี้โคตรสะใจเลยสะใจยังไงสะใจที่มันเห็นว่ามันไม่ใช่เรา <laughs> อ่านั่นแหละธรรมะทั้งหมดทั้งมวลวันนี้ก็ขอจบลงเพียงที่ว่าไม่มีเราไม่มีเขาไม่มีใครนะฟังแล้วไม่มีเราฟังนะคะอ่าพูดแล้วไม่มีเราพูดอ่าแต่ธาตุมันยังเหมือนอยู่เหมือนเดิม มันสุขมันทุกข์อยู่เหมือนเดิมแบบนี้นะเข้าใจแบบนี้ดงให้เข้าใจแบบนี้ให้ได้ ธรรมะเนี่ยมันว่างโล่งโปร่งเบาสบายช่วยกันเผยแผ่ศาสนาเราก็ต้องสงสารพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านอุ้ยเอาธรรมะมีดีมาบอกมาสอนเราเห็นไหมขอบคุณ ก็กราบขอบพระคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เราที่ให้เรารู้ธรรมเห็นธรรมรู้จริงเห็นจริงในสิ่งที่ไม่มี รู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันว่างอยู่อย่างนั้นสุดท้ายมันก็ว่างจบมันก็ว่าง กราบสาธุค่ะ
ธรรมะเพื่อการตื่นรู้ พ้นทุกข์ได้เพราะรู้ แอดปัญญาเก้า